เธอเดินเร็วๆเลย <laughs> เธอกินอย่างเดียวเลยนะเธอไม่พูดเลยนะ
วันนี้ท้องฟ้าไม่เหมือนเดิมเลย
ไหนดูพระจันทร์เลยเห็นนะเห็นนะเห็นพระจันทร์นะ
พระจันทร์สีขาวมีกระต่ายอยู่ข้างใน
โอ้ยจะเต็มดวงแล้วนะใช่ไหมโอ้จะถ่ายรูปตรงไหน โอเค เป็นไงบรรยากาศดีไหมลูก
ดีมาก
โอ้โห สุดยอด อะไรเธอ
กลับมาแล้วหนูจำนั่ง
เธออยากมานั่งตรงนี้เหรอ น้องล่ะ อ่ะนี่ไปเลย เอาหมอนลงไปอาย่าเอามา หมอนอีกใบ เดี๋ยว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 อ่านี่เมียดาเธอได้หมอนแล้ว ชอบไปสิ ติดไหมไหม
ไม่
รีวิวไหม อยากรีวิวไหม
ไม่
ไม่รีวิวเหรอ่ะโอ้โอ้ปล่อยน้องไว้นู่นเลยเหรอฮ่าโท <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ยการการหารถตัวเองนี่ หาเจอไหม
เนี่ย หนูเคยหารอบเนี่ยแหละ หาไม่เจอ
ก่อนจะไปกินข้าวนี่พากันล้างมือด้วยเด้อ
โอเค
น้องชานหันมาเลยโอ้ยเป็นไง อยู่ที่ไหนคะวันนี้
อยู่ปัน อยู่ร้านปนัดดา
เหรอ ร้านปนัดดาอยู่อำเภออะไรลูก
เฮ้
อำเภออำเภอพล
อ๋อ
เออโอ้ยดูไอ้น้องชานเนี่ยน้องชานมันเล่นวะ
ดูน้องชายน้องชายกลายเป็นหมา หมาน้อย
โอ
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
้ อ่า แม่สั่งกับข้าวมาหรือยังนะ
ไม่รู้อะ
กับข้าวมาแล้วพี่เดา
ว้าว
ว้าวเพลงก็เพราะ บรรยากาศก็ดี
ก็ให้กันไป
อ่า ดูน้องแล้วนะเอ้ยมาแล้วมาแล้วกับข้าวมาแล้วพี่ดา
โอเค ว้าว
ว้ากับข้าวเด็กยังไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวรอเด็กก่อน โอ้บรรยากาศบรรยากาศนั่นเลย
แคบมาก เดี๋ยวขุดออกอุ้ย ขุดกว้างกว่านี้
อ่ากับข้าวมาแล้ว นี่กับข้าวกับข้าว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 กับข้าวเด็กๆมาแล้วโอ้ยไม่ได้แม่โอ้แซ่บบ่มันนั่งหักล้างได้คือยี่ดีเนาะเจ้าเอาบอออกตัว
อุ้ยแคบมากอะเหนียขอใส่หน่อย
เชียดา ข้าวมาแล้ว กับข้าวมาแล้วอืมเพลงเพราะไหมแม่ว้าคุณอะโอ้ยกินเยอะแยะ อืม อ่า โอ้น่าอร่อย
แซ่บต้มยำแซ่บ
ใช่ไหม
ตัวร้อนๆ
เว้ยส้มยำมาอีกแล้ว ส้มตำไม่ขาด เนื้อเด็ดเดียวเป็นไฟอื้อหือเหลืออะไรอีก
เดี๋ยวเอาปลาเหรอ
ปลาอ่ะโอ้เหลือปลาเหลือปลา โอเค กินข้าวครับ
เอาจานนี้เลย
มา มากินข้าวกันทีนี้เฮดากินข้าวนะลูก
โอเคเดี๋ยวหนูไปล้างมือก่อน
เฮ้ย อร่อย ตักเลยแล้วป่าหรือสวนนะเฮาอืมตักไว้นี่เดี๋ยวาร้อนว่ะฮ้อน
เร็วไปกลัวผม
อืมดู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 เดี๋ยวโคตรอร่อยนี่ต้มยำน้ำข้น
ชานไปกินข้าว
อืม
ฮะ เอ้าถ้างั้นไม่ต้องกิน พี่ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะว่ามีกับข้าวอะไรอุ๊ยมีเฟรนช์ฟรายด้วยเดี๋ยวหนูไปเรียกน้องชานก่อน
อืมส้มตำ
น้องชานมีเฟรนช์ฟรายที่น้องชานชอบด้วย
ส้มตำก็อร่อย
กินไหม
อืม
อร่อย
เผ็ดปะอื
ลุกขึ้นไหม
ม
ลุกขึ้นได้ไหมเอ๊ะ ลุกขึ้นไป ไปไปกินข้าว
ต้องบอกว่าผักดองอ่ะลม
ชม
หอยงานไว้นั่นแหละ
น้องมาไหมลูก
ไม่มา
โอ้โอ้โอ้เอากินก่อนน้องเลยอ่านั่งตรงนั้นเลยกินข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวกับ ล้างมือยัง
ล้างแล้ว
โอเค อ่ะ เอาจานเลย
จะกินเป็นไฟ
ว่าสั่งเนื้อแดดเดียวไหมเนี่ย กินกับข้าวอะ
อืมข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวเธอ
เอาไหม กินอะไรก่อน
เป็นอันนี้
อื้อหือเหนียวกรอบ
ย่า
มันเป็นยังไงเหนียวกรอบอ่ะ กรอบนอกนุ่มในอ่ะเนื้อแดดเดียวยายกินได้ไหม กินได้ป่ะแม่
อืม
เอาวะลองวะเอาตามเลย
ได้อยู่
พ่อสั่งปลาลุยสวนมาอยู่นะ
อะไรนะ
ปลาลุยสวนปลานิลลุยสวน อื้อหือชิมปลาหมึกที่ชิมปลาหมึก
น้องเธอล่ะ น้องเหรอลูก
น่าจะไปล้างมือ
อุ้ย
อืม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 
หืม
ไปดูหน่อย
ไปกับใครอ่ะ
ไปกับพี่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มา
ห้องน้ำมันไวพี่ยังไง
ไอตัวดื้อมาแล้ว
มาแล้ว
อืม
น้ำมิ้นโทรมา
ไม่ได้เอาเบาะมา
น้ำ
เอาเบาะมาให้น้องนั่งตรงนี้ลูกไม่หยัง
แม่ น้ มินน้ามินหนูมากินเฟรนช์ฟรายอยู่ร้านปานัดดา
ฮะ
เอามือในบริเฮดโอจ้ะ
เสียใจจัง
อืม อามินถามว่าทำอะไร
ผมผมปิดเทอมแล้วครับ
เอ้ ยหัว
ใหญ่
อ่าโอเค คิดถึงไหม
อืมคิดถึงน้ามิน
เอ้ย
อามินน้ามินกลับด้านน้ามินกลับด้าน
เฮ้ย
อยู่ไหนกันอยู่เมืองพลเหรอ
ทำไปล้างมือไปใหม่ก่อนปะ
แมน บางคน
หนูพูดว่า
เอามีอะไรคุยกับน้ำมินหน่อยเอา
ทานครับ รอแม่ก่อน
อ่ะ
อร่อยไหมอะดา
อร่อยมาก
กินข้าวกับอะไร
มารีวิวดิ
เฟรนช์ฟราย
รีวิวดิส้มตำ
เป็นไฟ
ส้มตำเฟรนช์ฟรายแล้วก็อะไรอีกอะ
ต้มยำ
ต้มยำแล้วกันเนื้อ
หมู
แล้วก็หมู
แล้วก็อะไร
หมูแดดเดียวทอด
หมูแดดเดียว
ทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ
แม่
อ่ามันไม่ไม่ได้ทำโอเหรอวันเนี้ย
นามิน วันนี้ไม่ได้ทำโอทีเหรอ
ทำแล้วเพิ่งเลิก
อ๋อ
ไม่ได้กินข้าวหรือยังอะ
หนูปิดเทอมแล้ว หนูสอบวันนี้วันสุดท้าย
สอบเป็นยังไงบ้าง
สนุก ภาษาจีนโคตรง่ายเลย ตอนนี้หนูเรียนกับเราซื้อ หนูได้นับเลขด้วย แล้วก็นับเลขถึงหนึ่งร้อย
ถึงหนึ่งร้อยเลยเหรอ
ใช่
โอ้ดีจังเลย
ท่องให้น้ำมิ้นฟังที่ถึงยี่สิบอ่ะ
โอเค一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、十一、十二、十三、十四、十五、十六、十
เก่งจัง
十七、十八、十九、二十。
อืม
แต่มีบางคนในห้องหนูยังนับ ยังนับถึงสิบยังนับถึงสองเอง มีบางคนยังนับถึงสองเลย
สอนอะไรอีกนอกจากนับเลข
แล้วก็
สวัสดีล่ะ
นี่หาว
แล้วก็
อืม
แล้วก็ สอน สอนเรื่องประเทศด้วย
อืม มีประเทศอะไรบ้างคะ
เป็นประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนแล้วก็เกาหลีเกาหลี เมื่อกี้ลิ้นพันกัน
ประเทศไทยพูดว่าอะไร
ไทกัวแต่ว่า
เออ ประเทศเกาหลีล่ะ
หนูไม่รู้ว่าหนูเขียนไม่ทัน
กินไม่ได้
มา
มีอะไรอีกอะ
มากินข้าว
เออ
เออหนูลืม เออหนูลืม
แม่มาแล้ว
แล้ว หนู แล้วตอนหนูเรียนกับครูสุรศักดิ์หนูได้ตีลังกาด้วย
เปิดเทอมวันไหน
แล้วก็ได้เล่นบอล
เออ ตา
ลงไปได้ไหมอะ
เออ
มาเลย
แล้วก็วัน
น้องชาทำอะไรบ้าง
วัน
อืม
วันลูกเสือ หนู
เอาละเอาแล
หนูได้เล่น
้ว โอ้โห
หนูได้ เล่นหลายด่านเลย
จะกินเหรอ กินไหมเนี่ย
สนุกไหม
สนุกมาก
ฮะ
ชอบมากเลย
ชอบอันไหนที่สุด ชอบอันไหนที่สุด
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็วันสุดท้าย แล้วก็วันสุดท้ายที่ เข้าค่ายลูกเสือ
อืม
คุณครูให้โยนหมวกขึ้นด้วย
เออ
แล้วก็
หาหมอตัวเองเจอ
หนูเอาหมวกตัวเองไว้ในกระเป๋า แล้วหนูก็โยนทะหนูก็โยนไม่ทันเพื่อนหนูก็เลยโยนที่หลังอะกว่าจะหากระเป๋าเจอ
หรอ
ครูเอากระเป๋าแบบทับกันไว้
โอ้กับข้าวโอ้โหพี่ยดา
น้องชาทำอะไรตอนวันสุดท้ายก่อนจะปิดเทอมน้องชาได้ทำอะไรไหม
น้องชาญ น้ำมิ้นถาม
น้องทานวันสุดท้ายน้องทานมารับขน
วันนี้วันสุดท้าย ปิดเทอมแล้วอะ
น้องทานมารับใบงาน
อืม
น้องชาญช่วยคุณครูเก็บเก้าอี้
น้องทานก็ช่วยคุณครูเก็บเก้าอี้ด้วย
น้องชาไปป่วนหรือเปล่า
เอาให้เอาให้
โอ้โห น้องชานดื้อมากตอนอยู่โรงเรียนตีเพื่อน แล้วก็ตี
เออ ตีเพื่อนทำไม
ตีแบบโคตรแรง
ฉันอย่าพึ่งนะ ฉันอย่าพึ่งนั่งตรงนั้นอย่าพึ่ง
เพื่อนไม่ร้องไห้
ตีจนเพื่อนร้องไห้งอนไม่เล่นด้วยอะ
อ๋อเขาเรียกว่าดูแลเพื่อน
เออ
ไม่ได้ไปตีเพื่อน เพื่อนไปกวนคนอื่นไง น้องชายเลย
ใจดีปิดเทอมหรือยังใจดีใจดีปิดเทอมหรือยัง
นั่นไม่ใช่ดูแลเพื่อนนั่น
น้องชายเลย จัดการ
นั่นคือการต่อสู้
อืมทำว่าทำไม่ถูกไง น้องชายว่าเพื่อนทำไม่ถูก น้องชายเลยจัดการเลย
จากกัน
คิดถึงน้ำมิ้น
ทางที่ดี คิดถึง ทางที่ดีแล้วเราต้องไปบอกครู
โอเค
ทีหลังนะถ้าเพื่อนแย่งของเล่นคนอื่นน่ะ บอกเพื่อนว่าอย่าแย่งอย่าแย่งของเล่นของคนอื่น โอเคไหม ไม่ใช่ว่าไปตีเขาปึ้ง
น้องชา น้องชาเรียนเป็นยังไงบ้าง
ตอนเมื่อกี้แอนดูก็เอาเอา น้องคุยกับน้ามินหน่อย ห่วงอันนั้นอะ
แต่จาน
อ่านช้างคุยกับน้ำมิ้นหน่อย
ชาน
น้ำมิ้นดูมาจากญี่ปุ่นน่ะนะ
ศาสนาไม่ได้ของอีกกับที่นี่
น้ามิน
น้องจาน
ไปกินอันนี้
น้องยายไม่คุยเลย
อืม
จานไม่คุยเลยอ่ะ
คุยเลยยังไงเงิน
น้ำนี่
น้องชานไม่รักน้ามิเลยอ่ะ
มัน
ตอนได้เงินน้องชันถึงจะคุยด้วย
คิดถึงตอนนี้มันจะอยากอยากได้รถอยู่
ต้องได้เงิน
ให้ไหม
ต้องได้เงินน้องชานต้องอยากได้ของเล่นใช่ไหมน้องชานน้องชานถึงจะโทรหาน้ามิ
อ่า
ใช่ไหม
จับจ้อง
อ่า
ดูสินะมิ้นสวยมาก
มาแม่ป้อนข้าวไหม
เออ อยู่ไหนอ่ะมันชื่อว่าอะไรคะเป้ชื่อว่าอะไรคะ
กินข้าวไหม กินข้าวไหม กินอะไรล่ะ
ร้านปนัดดา
ไป
ปนัดดา
ร้านนี้หนูเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
หรอ
ใช่
รอบนั้นใครมาบ้าง
ตอนนั้นพา
ไปกับใคร
เอา
ตอน
ไปกับน้าครีมบอก
แล้วเหมา
ตอนที่มา ตอนที่มาครั้งแรกอะมากับเกสใจดีน้าครีมน้าเหมา
อ๋อ
แม่น้องเกด
อ๋อน้าเหมา
แล้วก็แม่น้องเกด
เออ แล้วก็แม่น้องเกดกับข้าวอร่อยเหรอคะ
อานัท
กับกับข้าวมีปลาด้วย
เอออยากกินปลาลุยสวนเนาะ
อันนี้ปลาลาดพริกหรือปลาลุย
น้องยาดากินเผ็ดได้หรือยังวันเนี้ยทุกวันเนี้ย
มันปลาลุยสวนนี่แหละ
หนูวันนี้หนูได้กินส้มตำด้วย
ไปนอนกับพี่ ไปนอนกับพี่อะไรปะ
แล้วก็ได้กินยำ
เออเผ็ดไหม
วันนี้หนูปาร์ตี้หนูได้
เผ็ดไหม
ไปเลย
กินยำด้วย
มีเฟรนช์ฟรายได้ไม่ต้องรีบเลยวันเนี้ย
ยำมาม่ายำวุ้นเส้น
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
หนูกินเผ็ดได้หรือยัง
โอ้ยสบายจังเลย
หนูกินเพื่อนบอกว่าเผ็ดแต่หนูไม่รู้สึกอะไรเลย
นิดหน่อยแบบกินเผ็ดได้นิดหน่อย
อันแบบเผ็ดนิดเดียวแต่เพื่อนบอกว่าโคตรเผ็ด
กินเผ็ดได้นิดหน่อย กินปลาร้าหรือยัง
ฮะอะไร
น้องกินปลาร้าได้ยังน้องน้องเวลากินปลาร้าได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้อะ
ยังไม่ได้
ตอนนี้หนูนอนบนตะข่าย
น่าเสียดายจังเลย
งั้นคุยไปนะ
มันไม่ร่วง
ผมก็กินข้าวก่อนนะพี่ยดา
โอเค
ไม่ร่วงใช่ไหมบนตะข่าย
ไม่ร่วมดู ดูแข็งแรงทนทานแน่นอนหนูขึ้นมาสองคนเนี่ย
ตัวนี้เจอ
บัก
น้องชายหยิบแก้มทำไม
อย่ามาหยิกแก๊บ
รักน้องชาติไหมเดี๋ยวนะ
รอบนี้อร่อยไหม
ก็รักอยู่
รักน้องตัวเองไหม
เหมือนเดิม
ก็รักอยู่แต่มันดื้อใช่ไหม
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
รักแค่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นอีกศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นไปไหน
ก็คือ
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นไปไหนทำไมรักแค่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไปไหน
มันดื้อ
ไปนะไปไหน
ดื้ออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดื้อ
ไปเดิน ไป บอกแต่น้องดื้อตัวเองก็ดื้อ
มันดื้อขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แว่น้อยอะ
อ่า นี่
น้องชายมันดื้อมากเลยเหรอ
แม่ป้อนข้าวไหม
น้องชันดึงผมหนู
ป้อนข้าวไหม
ไปทำผมพี่ดึงคืนดึงมันคือเลยนะอย่าไปยอม
เอ๋ ยกไปเจอเจอ
จัดการมัน
อ่ะกินข้าวมานั่งกินข้าวพี่นะ
ชายเป็นวัคซีนไม่เป็นไข้เหรอคะ
เต็มหัวเต็ม
น้องชายเป็นไข้หรือเปล่าไป
ตัว
เต็มที่ไงมันฟัดเป็นหมาเลยอ่ะ
ฉีดวัคซีน
เดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ดู
มันตักดินอ่ะ ไปไหน มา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 กินข้าวมากินข้าว
นี่กับข้าว
มากินข้าวก่อน
น้ามิน
ว้าวกับข้าวน่ากินจังเลย
น้ามินถืออะไรอยู่อ่ะ
เฟอร์รารี่
บอก
เหรอ
บอกน้ามิ้นเนี่ยน้ามิ้นกลับมาก่อนเดี๋ยวพามากินนะ
น้ามินกลับมาก่อนเดี๋ยวหนูจะพามากิน
ได้เลย
เอามีหนูเลี้ยงอ่ะ
น้ามิ้น
เดี๋ยวจะกลับไปกิน
น้ามิ้นนะเลี้ยง
เดี๋ยวไม่จ่ายบอกว่า
นั่งได้ พ่อกับแม่บอกว่าให้น้ามิ้นจ่าย
อืมมิ้นได้สมัครทางรัฐไหม
ปั๊บ อาชีพ
เอาว่าไงทางรักหรอก
กับข้าวน่ากิน
ไม่น่ากินจังเลยอ่ะ
ว้ายนี่มีเฟรนช์ฟรายของหนูด้วย
เออเฟรนช์ฟรายก็น่ากินค่ะ
เป็นฟ้าของแก
เอาใส่หน้าตาดิ เอาแผ่นหน้าตาดิถ้าอร่อย อร่อยทำยังไง
แบบนะ
อร่อยทำยังไง
อร่อยทำยังไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยทำท่าอร่อย
จะบอกไหม
อืม
ดึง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 
มาที่มาลาตู้บอก
อร่อย
เด็ดโทรมา
อร่อยมันคืออร่อย
น้ำแข็งเลย
อร่อยครับ อร่อยครับผม
ดูและดูที่เที่ยว มีน้ำพุด้วย
จะไปเที่ยวไหนปิดเทอมจะไปเที่ยวไหนคะ
ไปเทอมไปเที่ยวไหนเดียอยู่บ้านเนาะ
อืมหาเล่นน้ำแถวนี้แหละ
ดูแบบทำไมอยู่บ้านอ่ะ
โอเค ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนอ่ะ
อ้าวทำไมถึงไม่รู้คะ
ถามพ่อแม่ดิ เอ้า
พาพาไปเล่นน้ำแถวนี้แหละ
พ่อบอกว่าพ่อ
เล่นน้ำแถวเนี้ยเหรอ เย้พ่อพ่อบอกว่าจะพาไป
มีเล่นน้ำไหมล่ะเราก็ต้องไปเล่นน้ำ
พ่อบอกว่าจะพาไปเล่นน้ำแถวนี้
อ๋อใช่แล้วมันน่าเราต้องไปเล่นน้
อะไร
มันไปเห็นเหรอ เผ็ดเอาเผ็ดเอา
ทะเลก็ดีเหมือนกันนะแต่แดดแรง
ำเราไม่ชอบ
ปะนางสูงโพ
อ๋อหอยังกับผ้าชา
มี เท่แล้ววะ
โคตรเท่เลยว่ะ
ที่เด่นแบบ
บักพระราชาใหญ่
พระราชาใหญ่บอกแว่ก็คือบอกแว่
บักแว่น้อย
อื้อหือ
มันไม่
นั่งถ้าเป็นพระราชาเลยด้วย
น้อย
หืม
อื้อหือ
เอาไหมตรง
ตัวอะไรนี่ปังปังปัง
มันกินได้ไง อืม
ตัวอะไรนี่อามินตัวอะไรนี่เนี่ยดำดำๆเนี่ย <laughs> ดำปิด
ทำไมพูดเก่งจังเลย
โอ้ชันหันมาหาน้ามินหน่อย
เชื่ออยู่ ไม่เท่าไหร่
กล้องมือ อ่าเรียบร้อย
ทำไมพูดเก่งจังเลย
ชาหันมาหน่อย
อืม
ไม่ขี้เกียจ
กุ้ง
อืมจังตลาด
เอาแม่ปลาหมึก
ไม่
อ้าวน้องเม้นทำอะไรอ่ะ
นามินหั่นผัก
โอ้
เดี๋ยวนะ
ฉับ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 อย่างกับ
สับสับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นแม่สีบ้านแม่สีเรือนอ่ะ
ยังกับหั่นคนน่ะเนี่ย
อืมเป็นอย่างนั้นเหรออ่ะ
อือหือ